สวัสดีครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับในคลิปนี้เราจะติดตามข่าวภัยพิบัติกันต่อซึ่งยังมีเกิดขึ้นอย่างมากมายบนโลกในช่วงนี้ แล้วในช่วงท้ายคลิปผมมีรายละเอียดข่าวสารที่สำคัญของผู้เชี่ยวชาญที่ชี้แจงถึงสภาพอากาศของโลกในปัจจุบันว่าเริ่มมีความคล้ายคลึงกับยุคเพอร์เมียนเมื่อครั้งดึกดำบรรพ์ที่เกิดภาวะโลกร้อนอย่างรุนแรงและเกิดน้ำท่วมโลกจนเกิดการสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตครั้งใหญ่ในยุคนั้น เราไปดูข่าวภัยพิบัติต่างๆกันก่อนครับและช่วงท้ายคลิปไปดูเนื้อหาตามที่ผมได้พาดหัวข่าวว่าอภิมหาภัยพิบัติในยุคโลกาภิวัฒน์นั้นเป็นอย่างไรครับ ในช่วงนี้นอกจากหลายพื้นที่ของไทยเรากำลังเผชิญกับอุทกภัยน้ำท่วมที่มาเลเซียเพื่อนบ้านของเราก็กำลังเผชิญกับอุทกภัยเช่นกัน คือตลอดสองวันมานี้ได้เกิดฝนตกหนักในภูมิภาคมาลากาของมาเลเซีย จนมาถึงล่าสุดมวลน้ำฝนที่ตกลงมาสะสมทำให้เกิดน้ำท่วมหนักในหลายพื้นที่ของภูมิภาคมาลากา ซึ่งอุทกภัยอันรุนแรงนั้นทำให้ชาวมาเลเซียเสียชีวิตไปแล้วหลายราย อีกพื้นที่หนึ่งในแถบเอเชียที่เกิดอุทกภัยอย่างหนักในเวลานี้คือที่อินเดีย เพราะจากฝนที่ตกหนักติดต่อกันมาหลายวันทำให้หลายพื้นที่ของรัฐอุตราขัณฑ์ทางตอนเหนือของอินเดียเกิดอุทกภัยขั้นวิกฤตหนัก รวมทั้งยังทำให้เกิดเหตุดินถล่มแผ่นดินทรุดตัวมากมายหลายจุด ซึ่งมีรายงานข่าวว่าอุทกภัยในรัฐอุตราขัณฑ์ทำให้มีชาวอินเดียเสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อย สี่สิบหก รายและยังมีสูญหายอีก สิบเอ็ด ราย และอีกพื้นที่หนึ่งที่อยู่ใกล้อินเดียซึ่งก็เกิดอุทกภัยอย่างรุนแรงพร้อมกับอินเดียคือที่เนปาล เพราะจากฝนที่ตกหนักในช่วงเวลาใกล้เคียงกันทำให้หลายพื้นที่ของเนปาลเกิดน้ำท่วมฉับพลันและเกิดเหตุดินถล่มอย่างรุนแรงในหลายจุด ซึ่งล่าสุดมีรายงานข่าวว่าอุทกภัยครั้งนี้ทำให้มีชาวเนปาลเสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อย สี่สิบสาม รายและยังมีผู้สูญหายอีกมากกว่า สามสิบ ราย ในขณะนี้ทางหน่วยกู้ภัยของเนปาลกำลังเร่งเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยและค้นหาผู้สูญหายอย่างเร่งด่วน ที่เมืองเดียมันตินาของบราซิลก็เกิดฝนตกหนักในช่วงนี้เช่นกันทำให้เกิดน้ำท่วมในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะฝนที่ตกหนักนั้นทำให้น้ำกัดเซาะบางพื้นที่ในเขตเมืองจนเกิดดินทรุดตัวพังถล่มเป็นวงกว้างที่ทำให้เกิดความเสียหายกับทรัพย์สินสิ่งปลูกสร้างและเกิดความเสียหายกับรถยนต์ไปหลายคัน ที่อินโดนีเซียในเมืองบางกาลันทางตะวันออกของเกาะชวาก็เผชิญกับพายุที่รุนแรงในช่วงนี้ เพราะจากสภาพอากาศที่แปรปรวนหนักในภูมิภาคแถบนั้นทำให้มีพายุหมุนก่อตัวขึ้นหลายลูกที่เป็นทั้งพายุลูกเล็กและลูกใหญ่โดยก่อตัวขึ้นในเวลาไล่เลี่ยกัน โดยพายุได้หมุนพัดเข้าโจมตีหลายพื้นที่ทางแถบตะวันออกของเกาะชวาจนเกิดความเสียหายอย่างหนักกับทรัพย์สินสิ่งปลูกสร้าง โชคดีที่ไม่มีผู้เสียชีวิตจากพายุหมุนนั้น ที่รัสเซียวันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาในช่วงที่เกิดฝนตกหนักในแหลมไครเมียได้เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นเมื่อบริเวณปากปล่องภูเขาไฟชูโก้บนแหลมไครเมียได้เกิดการปะทุอย่างฉับพลันโดยดันดินโคลนให้ปะทุออกมาจากปากปล่องอย่างมากมาย ซึ่งมีการสันนิษฐานว่าอาจเป็นเพราะฝนที่ตกหนักทำให้ดินโคลนบนพื้นดินไหลลงไปปิดทับปากปล่องของภูเขาไฟ แรงดันของภูเขาไฟที่ยังคงมีอยู่จึงเกิดการอั้นที่ไม่สามารถคายความร้อนออกมาได้เหมือนเดิมจึงเกิดแรงดันสูงอย่างฉับพลันโดยได้ดันดินโคลนให้พวยพุ่งขึ้นมาจากปากปล่องดังภาพที่เห็นอยู่นี้ วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พื้นที่แถบชายฝั่งทางตอนเหนือของรัฐควีนแลนด์ในออสเตรเลียได้เผชิญกับพายุฝนและพายุลูกเห็บที่ตกหนักครอบคลุมพื้นที่เป็นวงกว้าง ซึ่งลูกเห็บส่วนหนึ่งที่ตกลงมานั้นมีขนาดใหญ่มากโดยลูกเห็บบางลูกวัดขนาดได้ถึง สิบหก เซนติเมตร ทำให้พายุลูกเห็บที่เกิดขึ้นในรัฐควีนแลนด์ของออสเตรเลียได้สร้างความเสียหายหนักกับบ้านเรือนทรัพย์สินสิ่งปลูกสร้างของผู้คนในรัฐนั้น ภาพที่เห็นอยู่นี้คือเมฆอาคัสหรือเมฆกันชนที่ปรากฏตัวขึ้นเหนือท้องฟ้าเมืองหนึ่งในรัฐแมริแลนด์ของสหรัฐซึ่งเมฆนั้นมีสีส้มเข้มอย่างน่ากลัวเพราะอยู่ในช่วงเวลาที่แสงอาทิตย์ส่องเข้าทางด้านข้าง คุณผู้ชมครับ ตามที่ผมพาดหัวข่าวของคลิปนี้ว่า อภิมหาภัยพิบัติในยุคโลกาภิวัฒน์นั้น หมายความว่ามีความเป็นไปได้สูงมากที่ยุคโลกาภิวัฒน์ในปัจจุบันนี้อาจจะเกิดอภิมหาภัยพิบัติขึ้นได้ในอนาคตอันใกล้นี้ เพราะทางผู้เชี่ยวชาญทางด้านวิทยาศาสตร์นิเวศวิทยาได้แจ้งเตือนครั้งสำคัญหลายครั้งแล้วว่าสภาพอากาศบนโลกของเราในเวลานี้เริ่มมีความคล้ายคลึงกับยุคเพอร์เมียนเมื่อ สองร้อยยี่สิบห้า ล้านปีก่อน ซึ่งเป็นยุคที่สิ่งมีชีวิตบนโลกเกิดการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ คือจากการสำรวจหลักฐานจากซากฟอสซิล หลักฐานทางธรณีวิทยาจากชั้นดินที่ตกตะกอนได้ตรวจพบว่า อนุภาคของละอองขนาดเล็กจากดิน หิน และแร่ เช่นนิกเกิล ที่เกิดจากเถ้าถ่านของภูเขาไฟในยุคดึกดำบรรพ์นั้น มีปริมาณอันมากมายอยู่ในชั้นดินของยุคเพอร์เมียน และหลักฐานจากซากฟอสซิลของสัตว์ในยุคนั้น ทั้งสัตว์น้ำและสัตว์เลื้อยคลานที่ตายไป มีลักษณะการตายที่ไม่เป็นธรรมชาติ จึงทำให้สันนิษฐานได้ว่าในยุคนั้นเกิดภาวะโลกร้อนอย่างรุนแรงจากภูเขาไฟเป็นสาเหตุหลัก ซึ่งเมื่อเกิดภาวะโลกร้อนอย่างรุนแรงขึ้นแล้ว ภัยพิบัติอันมากมายก็เกิดขึ้นในยุคนั้น แล้วถัดจากนั้นเมื่ออุณหภูมิของโลกสูงเพิ่มขึ้น อาจทำให้มวลน้ำแข็งของขั้วโลกเกิดการละลายตัวขั้นวิกฤตจนเกิดน้ำท่วมโลกครั้งใหญ่ โดยทางผู้เชี่ยวชาญได้พบซากฟอสซิลของสัตว์น้ำและสัตว์เลื้อยคลานในยุคเพอร์เมียน มีอยู่มากมายในชั้นดินที่เป็นเขตภูเขาสูง ซึ่งเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นชัดว่าช่วงเวลาสุดท้ายของยุคเพอร์เมียน ได้เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมโลกครั้งใหญ่ แม้ว่าภูเขาไฟที่ตื่นตัวอย่างรุนแรงในปัจจุบันนี้จะมีไม่มากเท่ายุคเพอร์เมียน ระดับการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากภูเขาไฟจึงมีผลกระทบกับภาวะโลกร้อนไม่กี่เปอร์เซ็นต์ แต่ภาคอุตสาหกรรมโรงงานและสังคมของผู้คนบนโลกก็ได้เติมเต็มก๊าซเรือนกระจกให้เกิดขึ้นกับสภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง โดยพืชพันธุ์ธรรมชาติที่มีน้อยลงบนโลกไม่สามารถดูดซับก๊าซอันตรายนั้นได้เต็มที่ การสะสมของก๊าซอันตรายจึงเพิ่มทวีขึ้นนั่นเอง คุณผู้ชมครับ หากทางผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์ถูกต้อง นั่นก็หมายความว่า ยุคโลกาภิวัตน์อาจต้องเปลี่ยนไปเรียกว่ายุคโลกาแบบอื่นๆ เพราะหากว่าทุกฝ่ายทุกภาคส่วนบนโลกไม่ร่วมมือกันแก้ไขภาวะโลกร้อนอย่างจริงจัง เราคงได้เห็นกันว่าอภิมหาภัยพิบัตินั้นมีสภาพเป็นอย่างไรครับ สักศิลารายงานข่าว